บรรยายธรรมคำสอนโดย หลวงพ่อเสวก จันทปัญโญ เรื่อง สิ่งที่ควรเชื่อและไม่ควรเชื่อ
ถ้าเราไปเทกายเทใจให้ มีความศรัทธาเลื่อมใสบางทีเราอาจจะเสียใจก็ได้ กับเรื่องราวของรูปร่างเสียง เครื่องนุ่งห่มแล้วก็สัจธรรม ต้องจดจำไว้หน่อยนะแผนเขาเรียกว่า <coughs> แผนที่ ที่เราเดินไป ควรจะรู้จัก ว่าแผนที่เนี่ยชี้ไปทางไหนผิดหรือถูก หรือว่า ทุกข์ หรือสุข ใช่หรือไม่ใช่ ควรเคารพหรือไม่ควรเคารพ ควรศรัทธาหรือไม่ควรศรัทธา ควรเชื่อหรือไม่ควรจะเชื่อ สำคัญมากเลยนะ เนี่ยสี่ข้อเนี่ยท่านเตือนพุทธบริษัทมา เมื่อครั้งที่ท่านมีพระชนชีพอยู่ท่านก็เตือนนะ แต่ว่าพระพุทธเจ้ายังอยู่ไม่มีปัญหา มีอะไรขึ้นมาก็มาถามพระองค์ทันทีคนนี้ใช่ไหมคนนี้แสดงอย่างนี้ใช่ไหมคนนั้นใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมพระเจ้าบอก พระเจ้าท่านก็ตอบไปตามลักษณะเหตุและผล ก็ไม่ต้องกังวลแต่สมัยนี้ เรามีความสงสัยมากราบหลวงพ่อข้างหน้ากราบหลวงพ่อ พระองค์นั้นแสดงเป็นอย่างเงี้ยน่าเชื่อถือไหมพ่อก็ดอยเฉย <laughs> มันก็ลำบากนะเรื่องปัจจุบันเป็นเรื่องลำบากมากเลยเสียใจเรื่องราวของที่เป็น บุคคลสี่จำพวกเนี่ย เราก็ฟังไปแล้วก็ได้เขาเรียกว่า ระดับสติปัญญายังไงยังไงรู้ดีกว่าไม่รู้ใช่ไหม คือข้อที่หนึ่งเรื่องของรูปร่าง เราไปเห็นบุคคลที่มีรูปร่างหน้าตาดี สง่าผ่าเผย บุคลิกลักษณะ น่าเคารพน่ายำเกรง ว่าครบอาการ32เชื่อเลย คือเชื่อในรูปร่างคนนี้ต้องดีแน่ เชื่อเลย ไว้ใจได้เชื่อแน่ คนที่เชื่อรูปร่างหน้าตา แล้วก็กิริยาสมบูรณ์ของบุคคลนั้น บางทีก็พาไปผิด บางทีก็พาไปถูกถ้าให้ดี พระเจ้าบอกว่าดูเขานานๆอย่าเชื่อรูปร่างเขาแต่จงดูเขานานๆเดี๋ยวสิ่งต่างๆที่เราอยู่นานๆน่ะมันจะแสดงออกมาอย่าเพิ่งปักใจเชื่อในรูปร่างหน้าตาหรือกิริยาที่น่าเชื่อถือนะเตือนสติไว้ข้อหนึ่งแล้ว ตอนนี้โอ้ต่อไปเราไปวัดไหนไปสำนักไหนไปที่ไหน อาคมไหนนิคมไหนก็เอาละตอนนี้ต้องดูก็แล้วเดี๋ยวไม่เชื่อง่ายๆฮะเห็นไหม ก็เริ่มมีสติรู้จักรูปร่างคนเราบางทีก็เชื่อกันในรูปร่างนะเห็นรูปร่างหน้าตาดีๆโอ้น่าศรัทธาเลื่อมใสจังเลยพระองค์นี้หรือคนคนนี้กราบเป็นลูกศิษย์เลย อันนี้คนนั้นพูดมาอย่างนั้นก็เชื่อหมด เหมือนปัจจุบันเนี่ย ที่เคยพูดวันนั้นให้ฟังว่า มีบุคคลที่รูปร่างหน้าตาดี บอกว่านิพพานเป็นอัตตาเขายังเชื่อเลยอ่ะ เห็นไหมล่ะ เขาเรียกว่า ทำพูดเป็นแบบ ธรรมวิปริต วิปริตก็แปลว่าผิดไปจากที่เดิม คนนั้นพูดยังไงบุคคลที่ศรัทธากับบุคคลนั้นแล้วก็เชื่อเลย เชื่อว่านิพพานเป็นอัตตาไปเลยเห็นไหม ผิดเลยผิดกันทั้งคลอกเลยงานนี้ ทั้งคนพูดทั้งคนทำตามผิดกันทั้งคลอก เรียกว่าลงเหก็เป็นมันเหมือนไอ้ลูกชิ้นลงกระทะลงหม้อไปเลย เห็นไหม เราต้องระวังนะเรื่องการที่ไปคบหาสมาคมกับคนรูปร่างหน้าตาดีๆบุคลิกสมส่วน ตอนเขาเรียกว่าอะไร ครบอาการ32ข้อที่1นะต่อไปนี้ต้องระวังมากเลย เรื่องการคบหาเชื่อถือกับบุคคลที่รูปร่างหน้าตาดีๆโดยที่ยังไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดี อย่าเพิ่งไปมอบเมมาเคงขาทั้งกายทั้งจิต เขาเรียกว่าศรัทธาในรูป ตามหลักภาษาพระท่านเรียกว่าเธอน่ะศรัทธาในรูปเขา แต่ไม่ได้แต่เธอไม่เคยรู้จักเนื้อหาของในรูปเลยว่าเป็นยังไง แต่นี่เราก็จะอย่าประมาทไม่ได้แล้วเรื่องการคบกับคนนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่นี่คนที่ไหนก็ช่าง ต้องรู้จักวาระในการคบแล้วล่ะ เนี่ยรักกันเมตตากันนะ ก็ค้นคว้าเรื่องราวต่างๆมาคุยหรือมาบรรยายให้ เพิ่มทักษะ คือความรู้เราไม่เคยรู้กันเราก็จะได้รู้ขึ้น จะได้เป็นคนที่ อะไรอะ เฉลียวฉลาด เราไปบอกให้เราจะไปให้ ผิดซะก่อนให้รู้บางทีมันก็เสียใจ เพราะนั้นไม่ผิดอะไรเลยไม่ผิดในการที่จะคบเนี่ย เอ๊ะตรงนี้ เขาคงจะเกี่ยวกับเรื่อง สมัยนี้นะ เขาเรียกว่าพระเจ้าท่านบอกว่าต่อไปนี้ตถาคตนิพพานแล้วเธอจะต้องรู้จักประมาณการ เรื่องของบุคคลเห็นไหมล่ะไม่ว่าหญิงก็ดีชายก็ดี มาในรูปแปลกๆยิ่งสมัยนี้ยิ่งผลิตยิ่งผุดขึ้นมาอย่างก็ไอ้ ปลากระดีปลาหมอปลาช่อนในหนองเลยละมึงก็เป็นอาจารย์กูก็เป็นอาจารย์ทั้งผู้หญิงผู้ชายแย่งกันเป็นอาจารย์ไม่ใหญ่ ใช่ไหม คนนู้นก็ว่าอย่างนั้นคนนี้ก็ว่าอย่างนี้ ไอ้เราก็ไม่ค่อยมีสติมีปัญญาเท่าไหร่ก็เหมือนจิ้งหรีดเลยเขาดีดไปดีดมาแล้วก็เราก็จี้จ้าจี้จ้าไปกันทั่วเมืองไปหมด เห็นไหม บางทีก็ไปหัวขมั่มตามเขมร บางทีก็ไปดี ก็ไม่ใช่ว่าคนรูปร่างหน้าตาดีๆเนี่ยจะเสียหมดทุกคนแต่ว่าท่านบอกว่าระวัง ระวังเรื่องต่างๆที่ยังไม่แสดงออกเหมือนอย่างกับ พระเจ้า อะไรลืมชื่อไปแล้วเนี่ยพระหุสูตรนะ พระเจ้าพิมพิสาร ขณะนั้นได้นั่งเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่ ก็ พวกสืบราชการน่ะแต่งเลียนแบบเป็นนักบวช เดินผ่านมา หน้าวัดที่พระเจ้าทรงประทับอยู่ พระเจ้าพิมพิสารก็ถามว่าเอ๊ะนักบวชคนนี้ดีไหม คนโน้นก็เป็นปริพาชกคนนี้ก็เป็น เดรัจฉีคนนี้ก็เป็นอเจรกะเขาว่านักบวชเหล่านี้ดีทั้งนั้นเลยอ่ะ พระเจ้าก็ทรงนิ่ง หลังจากนั้นก็ทรงตอบ มหาบพิตรว่า คนเราจะดีหรือไม่ดี จะอยู่ในกาลเวลาใดทำหน้าที่อะไรต้องอยู่ใกล้ชิดกันถึงจะรู้แม่พระเจ้าตอบเด็ดขาดเลยไหมพระเจ้าพิมพิสารนะโหพนมมือกราบเลยในความเขาเรียกว่าปฏิปทาแห่งความรู้หรือความเข้าใจของพระองค์ก็เลยตั้งแต่นั้นมา พระเจ้าก็ทรงบอกกับพุทธบริษัทว่าการคบหาสมาคมคนเราจะดีจะชั่วต้องอยู่ด้วยกันนั้นนะจึงจะรู้จักนิสัยกันเหมือนผมเมียอย่างเงี้ยใช่ไหม10 คู่นี่นะ ร้องไห้หมดทุกคู่เลย ใช่ไหม เพราะว่าก่อนแต่งงานกันนี่ไม่เคยทำให้น้ำตาหล่นแม้แต่แปะเดียว นะ ใช่ไหมพี่อย่างนั้นน้องอย่างนี้เอาใจกันทั้งพี่ทั้งอะไรทั้งผู้หญิงผู้ชายเอาใจหญิงเอาใจชายชายเอาใจหญิงโอ้โหเหมือนกันละแล้วไข่ปอกเปลือกเลย คนนี้ใช่แล้วล่ะต้องเป็นคนนี้เราต้องแต่งงานด้วย คนนี้ใช่เราต้องเป็นสามีเราอะไรเงี้ย พอแต่งงานไปไงเป็นนั่งเค้กขี้มูกไปตามๆกันหมดเพราะว่าขี้พืชมันออกมาแล้วเป็นคนขี้เหล้าเมายาเล่นการพนันเกกเลยเกเรไม่สนใจครอบครัวอะไรวะเนี่ย เพราะเราไม่ได้อยู่ด้วยกันจึงไม่รู้นิสัยซึ่งกันและกันอันนั้นมันเพียงคบกันเขาเรียกคบผ่านๆคบผิวเผิน ยังไม่รู้นิสัยที่แท้จริงมันก็เลยกลายเป็นเรื่องทุกข์เรื่องลำบาก พระเจ้าท่านถึงบอกว่า การมีครอบครัวเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องยากคือเราไม่เข้าใจกันจริงๆนะเราไม่เข้าใจกันจริงเราถึงได้ขัดแย้งกันเสมอถ้าเราเข้าใจกันก็คงก็ไม่แต่ว่าไม่มีนะไม่มีมนุษย์คนไหนเข้าใจกันได้หรอก เพราะต่างคนต่างไม่รู้นิสัยตัวเองเงี้ยมันจะเข้ากันได้ยังไง ผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่รู้นิสัยตัวเองเป็นยังไงแล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่รู้นิสัยตัวเองเป็นยังไงก็ไปอยู่ด้วยกันก็นิสัยมันก็เลยขัดกันขึ้นก็เลยทะเลาะเบาะแว้งธรรมดาสามัญ สามีภรรยานะเรื่องตบตีทะเลาะเขาเรียกโบราณก็โอ้เรื่องธรรมดาดีกับฟันอะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะอย่างนั้นเห็นไหม เราก็พูดกันถึงเรื่อง อย่าไว้ใจ ในรูปร่างของบุคคลต่างๆที่เข้ามาแสดงเป็น ครูบาอาจารย์ของตนเองคือบุคคลเหล่านี้เราต้องเคารพเขาใช่ไหมเราต้องเชื่อเขาใช่ไหม เราต้องศรัทธาเขาใช่ไหมเขาพูดอะไรเขาสอนอะไรเราต้องเชื่อเขาหมด ฉะนั้นก่อนที่เราจะเชื่อ จะศรัทธาจะทำตาม ต้องดูเข้าไปนานๆอย่าไปเชื่อรูปร่างว่างั้นเถอะวงเล็บไว้หน่อยว่าอย่าเพียงดูแต่รูปร่าง จำได้นะข้อที่หนึ่งนะ ขอคร่าวๆนะ ขอคร่าวๆให้รู้เรื่องราวว่าการคบกับบุคคลผู้มีรูปร่างหน้าตา ที่ดีๆครบอาการ32ควรจะต้องทำอย่างไรนี่ข้อที่หนึ่ง ทีนี้มาถึง คนที่สองนะคืออย่างที่สองไม่ใช่คนที่สองอย่างที่หนึ่งผ่านไปแล้วตอนนี้อย่างที่สอง เสียง บางคน ไปได้ยินได้ฟังเสียงดีๆจากผู้หญิงคนนั้นจากผู้ชายคนนี้นักบวชคนนั้น เลื่อมใสเลย นะตัดสินใจเลื่อมใสเลยมอบเมประเคขาด เลยว่าขอเป็นลูกศิษย์ทุกคนหนึ่ง นะ เลยว่าขอท่านเป็นอาจารย์ผม ผมจะเชื่อฟังท่านทุกอย่างเพราะผมศรัทธาในเสียงท่านอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเสียใจได้หรือไม่เสียใจก็ได้ เพราะว่าเราง่ายเกินไป เราเชื่อเขาง่ายเกินไป ในการที่เราไปนิยมเสียงพระเจ้าเป็นห่วงลูกจังเลยนะเนี่ย เป็นห่วงลูกสี่คนนี่จังเลยสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะไปเชื่อใครไปเคารพนับถือใครนี่ต้องดูแลให้ดีๆนะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราคิดดีว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เมตตาเราไหม พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงเมตตาเตอร์คนเราจะโง่ก็สอนนั่นสอนนี่ให้ลูกฉลาด เพราะว่าท่านจะไปนิพพานแล้วเนี่ยใช่ไหมท่านจะดับแล้วท่านก็ต้องสอนลูกไว้ยังไง จะเชื่อคนจะเคารพ เพราะนั้นท่านบอกว่าเสียงมีทั้งมีเสียงนั้นจะดีมีสาระหรือไม่มีสาระยังไงก็ขอให้ฟังไปนานๆเสียก่อนอย่าเพิ่งไปเชื่ออย่าเพิ่งไปเชื่อในสำเนียงของเสียงนั้นเพราะมีใช่ไหมมีบางคน บางคนบางหมู่บางคณะ ติดเสียง โอ้ยเสียงอาจารย์ตรงนี้ดีจังเลย เสียงโยมอาจารย์ ผู้ชายหรือว่าฆราวาสคนนี้เสียงดีจัง แม่ชีคนนี้เสียงก็ดีจัง เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้ก็เสียงดีจังอะไรเชื่อเลย เนี่ยเขาเรียกว่า คนที่ไว้ใจเสียง แต่บางครั้งก็ดีนะเราต้องดูกันพระเจ้าท่านบอกเสียงนั้นจะดีหรือไม่ดี นะก็ขอให้ฟังไปนานๆอย่าเพียงได้ยินแล้วเชื่อ ต้องฟังอรรถรส กิริยาของอรรถรสจากเสียงนั้น ว่าสมควรจะเป็น ผู้ที่เราให้ความศรัทธาได้ไหมเชื่อได้ไหมสมควรจะ ฝากเนื้อฝากตัวเป็นผู้ชี้ทางแห่งความทุกข์ความสุขให้แก่เรา ก็ต้องดู อรรถรสของเสียงนั้นนานๆผมขมำตามคอมเมนต์ เชื่อไปตามเรียกว่าเสียงที่เขาพูดเขาเจรจา หรือเขาเทศเขาหาอะไรอย่างนี้นะ ไปที่กับเรื่องของเสียงให้นั้นจำนันจา แต่เสียงที่น่าเชื่อถือที่สุดเลยแล้วก็ไม่ต้องลังเลเลยแล้วก็คือก็คงจะเป็นเสียงขององค์แต่ตามหลักภาษาธรรมภาษา ที่บรรยายเนี่ย ไม่พูดว่าเสียงเขาเรียกว่าพุทธพจน์ แปลว่า พระพุทธเจ้านั้นทรงปรารภขึ้นด้วยสุรนานาถะก็แปลว่าที่พึ่งคือเสียงนี้เป็นที่พึ่งเขาเรียกว่าพุทธพจน์แต่พูดตามภาษาอย่างเราเข้าใจก็คือเสียงพระพุทธเจ้าเนี่ยเชื่อถือได้ อะไรเงี้ยนะ ถ้านอกเหนือจากเสียงพระเจ้าแล้ว ฉันก็ไม่ไว้ใจนะอะไรเงี้ยไม่รับรองนะอะไรผมไม่รับรองนะ แต่ถ้าเสียงพระเจ้าผมรับรองฉันรับรอง นะ นี่คือ เรื่องที่สองผ่านไปแล้วนะ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องรูปร่าง เรื่องที่สองคือเรื่องเสียง ตอนนี้มาถึงเรื่องที่สาม นะก็ต้องระวัง เรื่องการใช้เครื่องแต่งตัวที่เขาจะเป็นครูบาอาจารย์แล้ว เคร่งจีวรดำ หลังคาติดำอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหองค์นี้ใช่แล้วแล้วนี่ต้องเป็นอาจารย์แล้วแน่เลยมอบเมประเคนเลยศรัทธา เชื่อเลยเชื่อจีวรดำเลยเชื่อสังฆาดำๆเลย หรือว่าเพศศีลพรต ไม่กินข้าวกินน้ำ ใช้ร่างกายให้สู้ให้ผอม ตาโบ อะไรเงี้ยนะ คนมาโอ้โหใส่ตรงนี้เคร่งหน้าดูเลยเนี่ยดูลักษณะรูปเครื่องประดับแล้วหน้าเริ่มใสจังอะไรประเคนเลย เลยศรัทธาเลยบางทีก็เสียอีก เห็นไหม เนี่ยพูดถึงอย่างนี้ก็ เรื่องเกิดวันนี้เองว่าต้นปีเนี่ย ที่เนี่ยแถวนั้นแถวคลองหลวงนครนายกองครักษ์ พระธุดงค์ใช่ไหมโยมว่าเขาอ่านหนังสือพิมพ์เจอแล้ว พระธุดงค์ไปปักกลด โยมก็แหมเชื่อถือมาให้ข้าวให้น้ำมาพูดจาปราศัย ก็มีเด็กคนนึงมันก็ไม่สมประกอบคือเด็กคนนี้ก็เป็นใบ้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็เลิกก็ไล่ท่าไหนก็ไม่นะพระธุดงค์นี้เคร่งอ่ะจีวร ดำๆคล้ำๆนั่งอยู่ในกรดอะไรเงี้ยนะ เคร่ง ไอ้หนูเนี่ยมันคงอย่างว่าเนี่ย เห็นพระก็เคารพอะไรเงี้ยนะก็คงไปกราบไปไหว้ข่มขืนซะฆ่าเลย นี่เห็นไหม เห็นไหมล่ะเครื่องแต่งตัวบางทีมันก็น่ากลัวแต่บางทีก็ไม่น่ากลัว เห็นไหม เราจะไปไว้ใจเรื่องเครื่องแต่งตัวของบุคคลเหล่านั้นบางทีเราก็เสียบางทีก็ไม่เสียมันก็เหมือนก็เสี่ยงกันไปอย่างนั้นน่ะ แต่นี้เขาก็ท่านก็บอกว่าครูเจ้าท่านก็บอกว่าจะเชื่อเครื่องนุ่งห่มเขายังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ ดูนานๆในกิริยาของเครื่องนุ่งห่มนั้น เห็นไหม ฉลาดไหมล่ะอย่าเพิ่งเห็นเคร่งแล้วก็เชื่อเลยนะเห็นจีวรดำๆแดงๆก็เชื่อเลยอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมยิ่งสมัยนี้โอ้โหก็แต่งตัว น่าเชื่อถือกันอ่ะ บางทีใช่ไหม จีวรคล้ำๆผอมๆตาโบๆหน่อย อย่างนี้นะแต่มันอดข้าวอดน้ำปูผ้ามาเหรียญกระตุดผ้ายันเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นเห็นไหมล่ะ โดนหลอกอีก เพราะเราศรัทธาในเครื่องนุ่งห่มเครื่องแต่งตัว คือรายละเอียดเนี่ยเราไปดูเอาเองกันแล้วกันนะคือถ้าจะให้ผู้บรรยายถึงเรื่องเครื่องนุ่งห่มที่ว่า นำความศรัทธาเนี่ยเยอะแยะ แม้กระทั่งคนทรงมันแต่งตัวพิสดารใช่ไหมคนทรงอ่ะ เคยไปดูคนทรงกันมาใช่ไหมมันแต่งตัวเหมือนชาวบ้านเขาหรอก เห็นไหม นั่งแต่งตัว เคร่งเครื่องแต่งตัวนะแล้วก็ทำนั่นทำนี่อะไรโอ้ถูกเทียนจุดกับฟันขโมงหมดเรากลัวเลยใช่แล้วเนี่ยจะพอน่าเชื่อถือบ้างอะไร เราก็เข้ามาบอกไปมาเคขาดเชื่อเจ้าพ่ออีกขอไปลูกช้างในคนเตอะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเพราะเราไปเชื่อไอ้เครื่องนุ่งห่มเขาแล้วก็ถูกหลอกอีกอะเยอะเลยสมัยนี้นะอย่าไว้ใจทางไม่ใช่คนนะไอ้เรื่องเครื่องนุ่งห่มเครื่องแต่งตัวแหละบางทีก็มีไม้สักกระทูสักกระเท้าเลยใช่ไหม ฉันเองฉันก็เคยเห็นไอ้พวกไอ้เครื่องประดับของพวกคนทรงอะไรเนี่ยมันทำพิสดารอ่ะ ทำให้เหมือนชาวบ้านเขาหรอก แต่มันเดินตามท้องถนนแล้วมันเอ้ย นี่หวังว่าตำรวจจับส่งปีสัญญาแน่เนี่ยพระเจ้าทรงมาเตือนเราว่าอย่าเชื่อนะเห็นรูปร่างเห็นเครื่องนุ่งห่มของเขา เป็นสิ่งที่ทำให้เรา เคารพเชื่อถือเขาจะเพิ่งเชื่อทีเดียว ดูเขาไปนานๆดูไอ้เรื่องเครื่องทรงเขาให้ดีๆแล้วก็ดูกิริยาของเขาว่าพาเราไปทางไหนสมควรจะเชื่อได้หรือไม่เชื่อ สมควรจะเคารพหรือไม่เคารพ สมควรจะทำตามหรือไม่ทำตามนะ รายละเอียดเราไปดูเองกันแล้วกันเพราะ เรายังคงไม่ใช่ฟังคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ตายกันแล้ว คงจะยังอีกหลายวันอีกหลายเดือนหลายปี ก็คงจะได้ไปเห็นอะไรต่ออะไรไอ้พวกทรงไอ้พวกที่แต่งตัวให้เราศรัทธาเนี่ย ใช่ไหม หรือบางทีก็ ประเภทที่เรียกว่า ถ้าไปเจอไอ้พวกเจรกะเขาเงี้ยนะหนุ่มน้อยห่มน้อยอย่างเงี้ย เอาผ้ามาปิดอวัยวะหน่อยแล้วก็เดินถึงโอ้โหน่าศรัทธาอย่างเรียกว่า เรียกไปเจอไอ้พวกเคร่งอเจรกะก็เอาอีก กราบอีกขอเป็นลูกศิษย์อีกอันนี้เจรกะว่าไปเดี๋ยวก็ไปอะไรเงี้ยสีชีพายดาบทดาชนีหรือสี นะหญิงก็ดีชายก็ดี จะเป็นบรรพชิตภิกษุสามเณรแม่ชีบาสกบาติกา จะเป็นใครๆอะไรก็ช่าง อย่าเพิ่งไปเชื่อเรื่องเครื่องแต่งตัวเหล่านั้นมันจะทำให้เรา เสียใจกับเรื่องที่เรา เดินทางผิด หรืออาจจะดีใจกับเรื่องนั้นก็ได้ แต่ขอให้ดูกันนานๆให้เข้าใจดูให้ชัดเจนคือสติสัมปชัญญะ ข้อที่3แล้วใช่ไหม คือพูดกันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเวลามันน้อยเดี๋ยวจะหมดจะไม่จบจ้ะ เดี๋ยวจะต้องต่อกันคืนพรุ่งนี้ปลืนนี้อีก ทีนี้มาถึงข้อที่4ข้อที่4ตะกี้ลืมย้ำไป ถ้าห่มจีวรเครื่องทรงแบบพระพุทธองค์แล้วนะ ศรัทธาได้เลย เพราะว่าพระเจ้าห่มจีวร สีฝาด และสีแก่นขนุนนะเป็นปริมณฑล ใครเห็นพระพุทธองค์ในเรื่องการห่มจีวรกิริยามารยาท ในการเดินการยืนพระพุทธองค์แล้ว อดไม่ได้ที่จะศรัทธาในพระพุทธองค์เพียงเห็นก็ศรัทธาแล้ว เราถึงบอกว่าผู้ใหญ่บอกว่าถ้าเห็นพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธองค์แล้ว ศรัทธาได้เลย นะมอบเมประเคนขาดได้เลยไม่ต้องลังเล นะสำหรับพระเจ้าองค์เดียวนะแต่องค์อื่นไม่รับรอง แม้แต่ผู้บรรยายนี่ก็ไม่รับรองนะเดี๋ยวมาเชื่อผู้บรรยายก็ไม่ได้นะต้องดูให้ดีๆนะ บางครั้งผู้บรรยายก็ห่มจีวรดีบางทีก็มีจีวรห้อยบ่าเหมือน ผีเฝ้าป่าช้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ไม่น่าศรัทธาเท่าไหร่หรอก แต่บางทีก็น่าศรัทธาอะไรแต่ห่มจีวรเป็นปริมณฑลก็น่าศรัทธา <laughs> อาจีวรห้อยบ่าเหมือนผีปั๊บ <laughs> ก็ไม่น่าศรัทธาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเห็นใช่ไหมเคยเห็นบุคลิกของผู้บรรยายก็จะยึดถืออะไรกันทักหนาหรอก คือบอกว่าสำหรับพระองค์แล้ว น้อมเศียรน้อมเกล้า กายนี้อาการ32พร้อมทั้งจิตใจมอบเมนประเคนขาดด้วยความศรัทธาประสาทถ้าไม่ใช่พระพุทธองค์แล้วดูไว้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นดาบสดาชินีเศรษฐีดาบส โยคีโยคะอะไรตรงไหนก็ช่างจะพอเจ้าแม่ตรงไหนก็ช่าง นะมาถึงข้อที่ 4ข้อนี้เป็นข้อ ที่เราต้องดูเหมือนกัน อย่าเพิ่งเชื่อเขาเรียกว่าข้อที่ 4ก็คือผู้ที่จะแสดง สัจธรรม หรือสัจธรรมของพระพุทธที่ประกอบไปด้วยหลัก3ข้อ ก็คือ ศีลสมาธิปัญญา ซึ่งลักษณะอย่างนี้มีมากมายทั้งฝ่ายบรรพชิตภิกษุแม้กระทั่งอุบาสกอุบาสิกาหรือแม้กระทั่ง ผู้ที่นอกลัทธินอกศาสนาเรียกว่าลัทธิ ก็นำเรื่องนี้ไปแสดง ซึ่งเราจะเห็นอ้าวมาทำบุญด้วยกัน เป็นคนทรงนะ ไปวัดไปมาบ้างนะไปถือศีลฟังธรรมบ้างนะเอาเงินมาทำบุญกันอะไรตอดเอาเงินเราอะไร แต่ก็ส่งเราเข้าวัดแต่เอาเงินมาดิอะไรอย่างเงี้ยเอาเงินมาทำบุญด้วยกันแล้วก็อย่าลืมไปวัดนะ ไปจำศีลภาวนาเจริญศีลสมาธิปัญญานะเชื่อพระพุทธเจ้าท่าน แต่เอาเงินมาตรงนี้อะไรเหมือนกัน เราก็เคยเจอใช่ไหมเรื่องอย่างเงี้ย ผู้ที่จะแสดงสัจธรรม ในคำสอนองค์พระศาสดาคือศีลสมาธิปัญญานั้น อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อโดยทีเดียว ควรจะดูปฏิกิริยาของผู้ที่เจริญศีลสมาธิปัญญาที่แสดงนั้นด้วย ว่าสมควรจะเป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธาได้หรือไม่พอที่จะนำเราไปสู่สถานที่ที่เราต้องการคือความสุขโดยที่เรียกว่าการไม่เบียดเบียนกัน ทำร้ายกัน หรือว่าจะพาเราไปกุศลหรืออกุศล ก็ขอให้ดูกันไปนั้นแล้วเราก็จะรู้เองว่าผู้ที่จะแสดงสัจธรรมศีลสมาธิปัญญานั้น เป็นบุคคลที่ดีหรือไม่ดีไม่ใช่ไปเชื่อที่ในเชื่อที่เขาแสดง สิ่งที่เขาแสดงสัจธรรมแล้วเราก็เชื่อเลย เพราะว่าปรากฏการณ์ของสัจธรรมพระพุทธเจ้านั้นก็กว้างขวางไปในหมู่ของคนที่เรียกว่าดีกับไม่ดี คนดีก็พูดได้ คนไม่ดีก็พูดได้ เห็นไหม ร้อยแปดพันเก้าของคนที่นำเนื้อหาสาระของพระสัทธรรมนี้ไปแสดง แม้กระทั่งผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ หรือสัมมาทิฏฐิ ก็แสดงได้ เพราะฉะนั้น พระเจ้าท่านสอนให้เรานั้นดูกาลเวลาแห่งการคบหาสมาคมกับบุคคลที่แสดงสัจว่าน่าเชื่อถือที่จะเดินตามแล้วค่อยตัดสินใจทีตรงนี้ต้องวงเล็บว่าถ้าพระพุทธเจ้าทรงแสดงสัจธรรม หรือศีลสมาธิปัญญาเชื่อได้เลย ถ้าพระเจ้าท่านแสดงเองนะเชื่อได้เลยไม่ต้องลังเลสงสัย ไม่ต้องมานั่งดูให้เสียเวลา คือศรัทธาภาษาไทยนั้นเชื่อได้เลย เนี่ยสี่ข้อ นะ สี่ข้อที่พระเจ้าทรงเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็แสดงไว้ ให้อนาคตของพุทธศาสนานั้นเดินทางไป พร้อมทั้งพุทธบริษัทนั้นได้มีสติสัมปชัญญะคงจะจำได้นะ ก็สรุปกันนิดนึงว่า ในรูปร่างก็ดีนะในเสียงก็ดีแล้วก็ในเครื่องนุ่งห่มก็ดี แม้กระทั่งพระสัทธรรมก็ดีพระพุทธเจ้านั้นทรงมีคุณครบสี่ข้อ รูปร่าง ของพระพุทธองค์นั้นก็สง่าผ่าเผย ถ้าใครได้พบเห็นพระพุทธเจ้าแล้วคนนั้นก็อดศรัทธาที่เขาเรียกว่า โมลุดที่สวยกว่าสตรีสวยด้วยกิริยามารยาทคือศีลสมาธิไปซึ่งไม่ใช่สวยด้วยอาภรณ์เครื่องประดับใครได้เห็นองค์พระพุทธเจ้าอดที่จะศรัทธากราบไหว้บูชาไม่ได้นี่ข้อที่หนึ่งเรียกว่าพระเจ้านั้นครบองค์สี่ประการแต่ว่าถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์แล้วต้องพิจารณากันข้อที่สอง เสียงใครๆก็ไม่เย็น ไม่ชื่นฉ่ำ ไม่สุรนาถเหมือนกับคือท่านไม่ต้องมาตะโกนเหมือนผู้บรรยายอย่างนี้หรอก เสียงพระเจ้าเป็นเสียงสุรนาถคือ ไม่หนักและไม่เบา แต่ทุกคนจะได้ยินได้ฟังเขาเรียกว่าเป็นสุขของโสตะ เป็นสุขของหูที่ได้ฟังเสียงธรรมพระพุทธองค์ใครได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็ อดศรัทธาเลื่อมใสไม่ได้ พระอุทัยยี เป็นอมาตย์ของพระเจ้าสุโธทนะ พระเจ้าสุโธทนะสั่งให้ไปอาราธนาพระเจ้า ให้มาโปรดกบิลพัสบ้าง ทายีก็ไปอมาตย์จิตเป็นสุข ได้สำเร็จเป็นอรหันต์เลย คือจิตนั้นหลุดพ้นจากกองกิเลสไปเลยแล้วก็ได้ขอบวชเป็นพระอรหันต์คือเป็นภิกษุพระอรหันต์และหลังจากได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ อาราธนาพระองค์ให้เสด็จไปโปรดชาวกบิลพัสนั่นเราจะเห็นว่าเสียงพระเจ้านั้นเป็นเสียงที่ใครได้ยินได้ฟังนั้นจะได้สำเร็จมรรคเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ยินได้ฟังเสียงพระเจ้า เชื่อถือได้เพราะเสียงนั้นคือเสียงสติสามก็คือเครื่องนุ่งห่มพระเจ้านั้น มัชฌิมาปฏิปทาแห่งการนุ่งห่มการเดินไปหรือนั่งลงก็เป็นสิ่งสุดท้ายก็คือสัจธรรมที่ได้บรรลุทรงแสดงให้แก่พุทธบริษัทได้ฟังเพราะฉะนั้นจึงรับตรงนี้ว่า พระพุทธองค์นั้นทรงมีสี่ข้อที่สมบูรณ์นอกจากนี้แล้วทุกคนจะต้องมีสติมีสัมปชัญญะที่จะดูแลเรื่องราวของสี่ข้อนี้ ให้เข้าใจและชัดเจน แล้วค่อยศรัทธาปสาทะต่อไป